สวัสดีครับมาพบกับครูปิงอีกแล้วนะครับในวิชาอาเซียนศึกษานะครับแต่วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของการสรุปครับตั้งแต่ในช่วงต้นนะครับที่เรานั้นได้มีการศึกษาและเรียนมานะครับในสไลด์ก่อนๆนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีการสรุปนะครับเนื้อหาตั้งแต่ทางด้านตอนต้นเลยนะครับในชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับในครั้งหน้าเราจะมาเรียนในเรื่องของวิชา หน้าที่พลเมืองครับชมครับ นี่ก็คือเนื้อหานะครับในการสรุปของคลิปนี้นะครับซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายนั่นเองนะครับก็คือ ว่าด้วยเรื่องของการกำเนิดของอาเซียนนะครับรวมไปถึงกฎบัตรอาเซียนนะครับยังจำได้ไหมครับว่ากฎบัตรอาเซียนนั้นความหมายอย่างไรกันบ้างนะครับรวมไปถึงในเรื่องของสนธิสัญญานะครับความร่วมมือนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือในอาเซียนของเรานะครับตรงนี้ถ้ายังจำไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสรุปกันดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับเราต้องมาคุยในเรื่องของความเป็นมาของอาเซียนก่อนนะครับว่าอาเซียนนั้นมีการรวมกลุ่มหรือ มีการ เข้าร่วมเจรจากันอย่างไรกันบ้างนะครับตรงนี้เริ่มแรกก่อนนะครับก็คืออาเซียนนะครับต้องมารู้จักในเรื่องของคำก่อน มาจากคำว่า Association of Southeast Asia Nation นะครับก็หรือที่เราเรียกว่าสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นการรวมกลุ่มนะครับของประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันนะครับจริงๆแล้วเอเชียก็ไม่ได้มีแค่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเดียวนะครับอาจจะมีในเรื่องของเอเชียกลางเอเชียใต้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นต้นเนาะ เริ่มแรกเลยนะครับโอ้ อันดับแรกคือ เราต้องบอกว่าการรวมกลุ่มเนี้ยเพื่ออะไรนะครับก็เพราะว่าเพื่อส่งเสริมนะความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเมืองเศรษฐกิจนะครับแล้วก็สังคมนะครับตรงนี้ของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับต่อมาก็มีประเทศเพิ่มเติมนะครับจริงๆแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับมีเพียง5ประเทศเท่านั้นนะครับที่มี ความคิดเห็นร่วมกันนะครับตรงนี้และต่อมานะครับก็มี10ประเทศนะครับอีก5ประเทศที่เข้ามารวมเป็น10นะครับตรงนี้ทางด้านซ้ายมือของครูปิงนะครับก็จะเป็นการ ร่วมกันลงนามนะครับแล้วก็ทางด้านล่างนะครับก็จะเป็นหนังสือซึ่งหาดูยากหาชมได้ยากเหมือนกันนะครับในหนังสือของการบันทึกร่วมลงนามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็ซึ่งมีอยู่5ประเทศนะครับซึ่งประเทศไทยนั้นก็เป็นเจ้าภาพนะครับตรงนี้มีการเขียนอยู่ที่วังสลาลมนะครับตรงนี้มาดูกันต่อนะครับ ท่านนี้นะครับก็เป็นเลขาธิการอาเซียนในปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ก็ท่านก็อยู่ที่กรุงจาการ์ตานะครับ ที่อินโดนีเซียนะครับ ก็คือมีวาระการทำงานนะครับ วาระการทำงานคืออายุการทำงานของ หน้าที่หรือตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ ก็คือผู้ ตำแหน่งนี้ก็คือดาโซโนนะครับ ก็ท่านเป็นข้าราชการชาวบรูไนนะครับ ซึ่งแล้วก็ ดำรงตำแหน่งในเรื่องของเลขาธิการอาเซียน จริงๆแล้วเลขาธิการอาเซียนก็มีความสำคัญนะครับ เพราะว่า จะเป็นคนที่บุคคลนะครับ เป็นบุคคลที่ เป็นหัวหน้านะครับ เป็นหัวหน้าคอยดูแลในเรื่องของจัดระบบระเบียบต่างๆนะครับ ของอาเซียนนะครับ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเวียนกันในเรื่องของการบริหารนะครับ ก็ของประเทศไทยก็มีนะครับ ท่านสุรินทร์พิศสุวรรณนะครับ ตัวนี้ นอกจากนี้นะครับ เราก็จะมาคุยในเรื่องของกฎบัตรนะครับ จริงๆแล้วการรวมกลุ่มของอาเซียนนะครับ แน่นอนจะต้องมีกฎระเบียบนะครับ คอยที่จะควบคุมนะครับ ให้อาเซียนนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเอาเรามาดูในเรื่องของวัตถุประสงค์กันบ้างนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ วัตถุประสงค์ เพื่อให้อาเซียนเนี่ยมีการทำงานร่วมกันนะครับ ก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยแหละครับ เป็นศูนย์กลางของอาเซียนมีการเคารพกฎกติกาต่างๆนะครับ และสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้อย่างบรรลุผลและก็ เป้าหมายที่ได้มีการกำหนดไว้นะครับก่อให้เกิดในเรื่องของความสงบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ และมีประชาชนที่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ในส่วนตรงนี้นี่คือคำว่ากฎบัตรอาเซียน จริงๆแล้วก็คล้ายๆกับถ้าเป็นประเทศก็คือเป็นรัฐธรรมนูญนะครับ ที่คอยมีกฎระเบียบไว้ปกครองในรัฐนั้นนะครับกฎบัตรอาเซียนก็เช่นเดียวกันนะครับ ต่อ นะครับก็คุยในเรื่องของ สนธิสัญญานะครับสนธิสัญญาคืออะไรนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับคำว่าสนธิสัญญาเนี่ยเราเคยได้มีการสัญญานะครับ กับเพื่อน กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ สัญญาตรงนี้ก็คือเป็นระหว่างสองคนใช่ไหมครับ แต่คำว่าสนธิสัญญาเนี่ยมันก็มีความใหญ่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อตกลงนะครับเฉพาะ ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งมีการทำสัญญานะครับมีการแสดงในเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับพูดง่ายๆก็คือทั้งสองประเทศนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ครับ ก็มีการตกลงร่วมกันนะครับ ตรงนี้ภายใต้ของกฎหมายนั่นเอง ต่อมานะครับ ในส่วนของเนื้อความของสนธิสัญญาไมตรีนะครับคำว่าสนธิสัญญาไมตรีเนี้ยเป็นการร่วมมือนะครับจริงๆก็คือเริ่มแรกก่อนเลยมีการรวมกลุ่มกันก่อนนะครับก็คือ5ประเทศนะครับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะครับในส่วนของมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์และไทยนะครับตั้งแต่พุทธศักราช2519 นั่นเองนะครับจริงๆแล้วเราเริ่มก่อตั้งที่18ใช่ไหมแล้วก็มีการลงนามกันด้วยนะครับตรงนี้ เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของอาเซียนนะครับแล้วก็ความสงบสุขนะครับภายใต้ของ กรอบของอาเซียนเองนะครับ เรามาดูสนธิสัญญาเพิ่มเติมอีกนะครับในส่วนของสนธิสัญญาไมตรีนั้นทำเพื่ออะไรนะครับก็อันดับแรกนะครับก็มีการพัฒนากระชับความผูกพันในกลุ่มอาเซียนนะครับเป็นมิตรที่ดีต่อกันแต่ละประเทศก็จะมีประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ประวัติศาสตร์ที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับแล้วก็เผยแพร่ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมในแต่ละประเทศนะครับให้ประเทศสมาชิกอื่นได้รู้นะครับยกตัวอย่างของประเทศไทยนั่นเองในเรื่องของการรำไทยนะครับหรือการละเล่นที่เป็นพื้นบ้านนะครับตรงนี้ ความเป็นพื้นบ้านนะครับที่ดีแล้วก็ร่วมกันนะครับผูกพันโดยการเสริมสร้างในเรื่องของความสามัคคีครับ ความเข้มแข็งของชาติเพราะว่า ในแต่ละ ประเทศนะครับแต่ละฝ่ายตรงนี้ทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมก็ตามนะครับเราควรที่จะมีการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีนะครับตรงนี้แล้วก็ มีการลงนามในเรื่องของสัญญาที่ว่าด้วยเรื่องของความมุ่งมั่นนะครับทุกประเทศต้องมีความสุจริตใจต่อกันนะครับตรงนี้แล้วป้องกันการเกิดข้อพิพาทต่างๆนะครับหรือการเกิดข้อพิพาทในแต่ละประเทศเนี้ยเราก็จะมีการตัดสินปัญหาโดยสันติวิธีนะครับมีการเจรจานะครับใช้อาเซียนนั้นเป็นเวทีกลางในการหาทางออกร่วมกันแก้ไขเพื่อให้เกิด สันติภาพและก็ความสงบสุขในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองนะครับทั้ง3ภาพนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าหนึ่งในเรื่องของสังคมนะครับความเป็นอยู่ที่ของประชาชนเริ่มดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการทหารนะครับก็มีการฝึกร่วมผสมนะครับ แชร์ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่ายุทธการต่างๆยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับตรงนี้รวมในเรื่องของการใฝ่ในเรื่องของสันติภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นี่ก็คือการสรุปนะครับในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาในช่วงต้นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการกำเนิดนะครับในเรื่องของกฎบัตรอาเซียนอย่างไรก็ตามสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของสนธิสัญญาไมตรีวันนี้ครูปิงขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับในวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ